สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ เรียกว่า บ้านสวนสวนอีกที่หนึ่ง นะครับของแม่นะฮะ อันนี้บรรยากาศ บริเวณนะฮะ บรรยากาศดีมากเลย หลังฝนตกนะฮะ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมออ้าอะไรจะหล่น อะไร อ๋อ กระรอก กระรอกหรือจะกระแตนี่ขาวๆอยู่นู่น มันหนุนวิ่งไปละ ไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวให้ซูมให้ดี เดี๋ยวเห็นตัวแล้วค่อยซูมให้ดูนะครับ ไปไหนแล้วนู่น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 ทุกคนเห็นว่านั่นนั่นนั่นเห็นว่านี่นี่นี่ โอ้โห น่ารักมาก ไปแล้ว <laughs> นี่เราก็เห็น บรรยากาศ แล้วก็กระแต กันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอีกที่หนึ่งนะฮะ ที่มันอยู่ ที่มันอยู่คนละที่นะครับของบ้านอีกหลังหนึ่งที่ผมเคยถ่ายคลิปให้ดูเนาะ อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะฮะ นี่ผมชอบตรงนี้แหละ <laughs> มันมีเมืองน้ำเนาะ เวลาสลับน้ำทำนาเนาะ มันไม่ มันไม่ได้มาไหลมาตลอดทั้งปีนะ มันแล้วแต่โอกาส แล้วแต่ฤดูว่าฝน หน้าฝน หน้าฤดูทำนา มันจะ เขาจะปล่อยมาช่วงไหนอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วตัดมาตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นที่ เป็นบ้านของหลานเนาะ เป็นบ้านของหลานเป็นที่เก่าที่ยกให้ แล้วก็หลานเขาก็เอาไปซื้อไปนะฮะ แล้วก็ซื้อต่อๆกันนะฮะ ก็ยังเป็นของหลานอยู่ นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูอีกที่นึงนะฮะ นี่ฮะ บรรยากาศสวย สวย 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 ชอบมากเนาะ เคยมีความคิดเนาะว่าผมจะมาอยู่ที่นี่เนาะ แต่ก็ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะ เรื่องของอนาคต ฟึบ อ่า นี่ฮะ ที่แปลงเล็กๆอีกแปลงหนึ่ง ที่เป็นมรดกของ ตากับยายเนาะ ที่นี่เขาเรียกว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ นี่เป็นที่ของแม่ผมเนาะ เป็นที่เล็กๆเนี่ยคือทั้งนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็พี่สาวคนโตก็มาปลูก กล้วย ปลูกมะละกอทิ้งเอาไว้นะฮะ นี่ นะฮะ มะละกอกระเพราทิ้งเอาไว้ เพราะว่าดีกว่าปล่อยให้มันรกเนาะ ถ้ามันไม่มีใครทำเนาะ หญ้ามันก็จะขึ้นรกนะครับ หญ้ามันจะขึ้นรกประมาณไหน ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ผมให้ดูนี่ ชึบชึบ นี่ฮะ เป็นที่แปลงเล็กเนาะ นี่หญ้ามันจะรกประมาณนี้เลย ถ้าไม่มีใครดูแลนะ นี่หญ้ามันจะรกประมาณนี้ แต่นี่มันมีคนดูแลนะฮะ ก็ได้ปลูก กล้วยหอม ปลูกมะละกอ ปลูกใบกะเพราทิ้งเอาไว้ เนาะเวลาผมมาทำกะเพราผมก็จะมาเก็บแถวๆนี้แหละ ขี่รถออกห่างจากบ้านประมาณสักห้ากิโลมั้งประมาณเนี้ยนะฮะประมาณห้ากิโลไม่ไกล ห้าหกกิโลนี่แหละ นะ ชอบมากเลยตรงนี้ โอ้โหเนาะเคยเคยคิดมีความคิดเล่นเนาะว่าจะมาปลูกทำร้านกาแฟอยู่ที่เนี่ยทำแบบขายก็ได้ขายก็ได้ไม่ขายก็ได้ นะครับไม่ได้ซีเรียสทำทำแบบขำๆไป ฟ้าบ สวยงามมาก กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรมาปลูกดี ตอนแรกก็ ดู TikTok เนาะไว้ไล่วันยังขำเนาะที่เขาปลูกต้นตะบองเพชรกินได้เนาะก็น่าสนใจดีมาปลูก มาปลูกทิ้งเอาไว้เล่นๆนะครับเขาบอกว่าผลของกระบองเพชรเนี่ยอร่อยมากเลย อ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูอีกที่หนึ่งนะฮะเราเดินไป อีกบ้านหลังหนึ่งนะครับบ้านนี้เป็นบ้าน เป็นบ้านเก่าบ้านแก่เลยนะครับเป็นบ้านที่ตากับยายแล้วก็แม่ผมอยู่ตั้งแต่เด็กเกิดอยู่ที่นี่นะฮะ เขาเรียกว่าบ้านบุงโคน นะครับตรงนี้มีมีบ้านมีบ้านอีกไม่กี่หลังเนาะ สี่ห้าหลังเองนะฮะ สี่ห้าหลัง ไปไปดูกัน ฟื นี่ฮะ ทางก็จะดีหน่อย เป็นทางคอนกรีตอย่างดี <laughs> นี่ทุกคนคิดเห็นยังไงถ้าจะมาทำร้านกาแฟอยู่ที่นี่ แล้วก็บรรยากาศมันเงียบมากแต่ยุงมันเยอะพอกลางคืนยุงมันเยอะ นะครับ นี่หลายคนถามว่าผมเมื่อไรจะกลับไปที่สำนักงานเนาะก็วันที่ยี่สิบสี่นี่แหละครับวันเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เดี๋ยวกลับไปนะครับ กลับไปดูการแสดงที่ยิ่งใหญ่นะครับเปิดวงวันที่ยี่สิบสี่นี้นะฮะ ก็อย่าลืมทุกคนมาให้กำลังใจเลยว่าจะเข้ากลุ่มปิดออนไลน์ด้วยนี่นะฮะ บ้านที่แม่อยู่ตั้งแต่เกิดนะฮะนี่ อ๋อ ชึบนี่นะฮะ
ที่บุรีรัมย์เมื่อวานนี่ขึ้นไป
ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้
แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเอา
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังกัน นี่มีอะไรให้ทุกคนดูเดี๋ยวค่อยมาถ่ายคลิป
มันบอกว่า
วันหลังนะฮะนี่
คล้ายๆกับว่า ไอ้คบกันเออจะอยากทำบงทำบุญเนี่ยเออ
<laughs> อ่า
ทีนี้ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันจะเอาพวก
อันนี้พาไปดูบนสวนด้านหลังเป็นยังไง นี่ฮะมันอยู่อันนี้เป็นที่ของคนอื่นเนาะเป็นใช่ที่ของเราเนาะแต่ว่า แต่ว่านี่ที่ที่ที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่อยู่ตรงนู้นเองนี่อยู่นี่ใกล้ๆกัน นะฮะมันจะเป็นที่แบบที่ไม่ได้ติดกันนะฮะจะมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ามาดูตรงนี้ อันนี้คือพื้นที่ด้านหลังนะฮะด้านหลังบ้านนี่คือตัวบ้านอันนี้คือบ้านที่ปรับปรุงเอาไว้ ชื่อ พาทุกคนมาดูกัน อุ้ยแต่ก่อนผมชอบมาที่นี่นะ มันจะมีผลไม้กินเนาะ มันมีมะปรางนะครับ มะไฟเยอะมาก นี่ต้นมะปรางเก่าๆแก่ๆเลย เยอะมาก นี่ แต่ก่อนจะมีขิง ใช่ไหม ใช่ขิงไหม ไม่ใช่ขิงดิ เขาเรียกอะไร จำไม่ได้ กระชาย เออ จะปลูกกระชายไว้เยอะมาก เนี่ยต้นกระชายนะฮะ ต้นกระชายเวลาทำขนมจีนน้ำยาก็จะมาเอาที่นี่นะฮะ นี่ ที่บริเวณสวนที่บ้านนะครับ ว้าว นี่ต้นมะปราง อืม นะ ที่บ้านจะปลูกอะไรแบบ แบบผสมผสมกันไม่ได้ปลูกตายตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ต้นมะไฟ ฟึบฟึบฟึบ อืม สวยงาม เพอร์เฟกต์ นะครับ พื้นที่โล่งกว้างสบาย
ผมไอ้ทำไอ้ ไอ้นั่นไว้สวัสดิการ
อ่ะ เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง
รัฐที่ว่าสามร้อย
นี่
ครับ เราไปเลยไปขึ้นพร้อมเพย์เลยไปทำพร้อมเพย์
ให้ดูแค่นี้ก่อน
ก็เลยป้า ลองที่ว่าจะไม่ทำเลยเอสวัสดิการน่ะแต่นี่น้องสาวว่าไปทำซะตอนแรกเราไปทำแล้วมันมันไม่ผ่าน
นี่ แล้วก็นี่ เดี๋ยว
มันวางด้วยเข้า
คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ว่าที่นี่คืออะไรทำอะไรนะฮะให้ทุกคนดูก่อน
มันมันมันเอสแกนไม่ได้เลย
นะครับ อันนี้หลาน
แต่นี่เอ้าไปไปสแกน
หลานอยู่บ้านบ้านข้างหน้านะฮะ
ก็บ้านบ้านงิ้วบ้านเกิด มันสแกนได้
ไม่ได้เข้าไปหากลัวหมากัด
เออก็เลยเอาเป็นหมายเลขด้านหน้า
ชึบชึบ อ่า นี่พี่สาวครับนี่ พี่สาวคนโต
ครับ
ฮะ
ใคร
ใครอะไร
กุญแจ
ฮะ
ไหนกุญแจ
ไม่ได้เข้าไป
คือมัน
ไม่กล้าหมากลัวหมากัด
ยาวเป็นว่ามันสแกน
ใครอะไร ถ่ายคลิปอยู่ มีอะไรกินบ้าง ต้มอะไรเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่เนี่ย ต้มใบมะกรูดเนี่ย ฮะ ทำไมมันช่วยอะไร อ๋อ ใครเขาบอกให้ต้มแบบนี้ล่ะ อืม นี่ที่บ้านสวนนะครับ เขาโครงบันไดจะเป็นบันได นี่ประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันต่อนะครับ อยากจะรู้อะไร คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะบอกว่าที่นี่คือทำอะไรบ้าง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ชึบ นี่
ได้มาจะไว้ทำพิมพ์กัน พระไว้จะพิมพ์เลย
โอเคครับ สวัสดีครับ